เปิดเส้นทางใหม่ เที่ยวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หลังคาแห่งเวียดนามใต้ สามเมืองสุดปังไม่ซ้ำ บาเดน หวุงเต่า โฮจิมินห์ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ไปนั่งกระเช้าลอยฟ้า ตามหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ สักการะเจ้าแม่กวนอิมบนภูเขา ชมทัศนียภาพสวยๆ วิวสุดอลัง นั่งกระเช้าชมเส้นทางแสวงบุญอันศักดิ์สิทธิ์บาเดน เจดีย์เก่าอายุกว่าร้อยปี บนยอดเขา Sun World บาเดน Mountain ที่การันตีด้วยรางวัล แหล่งท่องเที่ยวที่มีภูมิทัศน์สวยงามที่สุดในเวียดนาม ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ต่อไปนะคะ ไปเที่ยวเมืองชายทะเล หวุงเต่าจัดเต็มกับสถานที่เที่ยวสวยๆ ทั้งรูปปั้นพระเยซูที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ประภาคารสุดมินิมอล พระราชวังสีขาว feel บ้านพักตากอากาศฤดูร้อนฝรั่งเศส เที่ยวเมืองโฮจิมินห์เช็คอินแลนด์มาร์คท่องเที่ยวสุดฮิต โบสถ์นอเทอร์ดาม ไปรษณีย์กลางช้อปปิ้งถนนคน